ไอ้เก็ตไหม
มาจากไหนแม่มป่านนี้
เดี๋ยวมาแต่บ้านไอ้โบเลย
เล่นไพ่ไม่แลวัน
บ้าเลยหนังเหลวันก็เล่นนาฬิกากันเพแล้วตอนนี้
เออถึงมึงแลมั่งไม้นู่นว่าตีเท่าไรแล้ว
ตี 11เลย
ตี 11เลยเหรอวะ ชัดนักใจกูกับข้าวอะไรก็ไม่ทำ
แล้ววันละกูเจอป่าปองตังไว้แล้วมึงแกกินไม่เป็นเหรอ
แกเป็นแต่กูกินปลาปองสั่งเดือนเลยแม่ม
แล้วใครก็มีถอดเอาเลย
ถอดไข่เหรอวะชัดมึงนี่ไม่ทำหน้าที่เมียเลยนะ
อะไรมึงหน้าที่เมียมึงบอกมาดิ
แต่ทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านเป็นแม่ศรีเรือนปนูมั่งเลยตา
ที่มึงเคยทำมั่งไหม
แล้วกูเป็นผู้ชายแม่เมียกูทำปลื้อ
ใส่ทำกับข้าวถึงตายเหรอ
แล้วมันเป็นหน้าที่ของมึงไงแม่
มึงจะให้กูออกไปหาตังค์ถึงลบมาทำกับข้าวให้มึงกินเหล้าเหรอชัดเอ็นแก่ตัว
ออกไปหาตังอะไรมึงงั้นไปเล่นไพ่
แล้วนั่นแหละแต่มาหน้าตัง
หาตังไรแพ้อายุ
ก็เหมือนธุรกิจนั่นแหละต้องเสี่ยงลงทุนกำไรมั่งขาดทุนมั่งเรื่องธรรมดาเลย
ธรรมดาวะลงทุน30 วันนะลบมา2 วัน
อย่าแรงมากตาลบมาเหนื่อยๆ
แพ้มาแล้วอะไรปะนั้นตังกูทำงานมาพาไปเล่นเม็ด ทอนักกู
ที่มึงเอาตังค์ไปอุ่นน้ำกับเพื่อนกูไม่ใช่แรงได้ไรลบมามั่งอะ จัดตัวเองดีจานนี่แล้วตา
ปูนวัน40 บาทเองมึงงั้นแพ้วันเท่าไร
แล้ววันกูชนะเสือโทรศัพท์ไอ้มึงไงลูกอะ
แต่ตอนนี้มึงพาไปค่ายเล่นไพ่เม็ดแล้วแล้ว
เดี๋ยวกูคอยเสริมไม่ให้แล้วเลยโมจริงชัดสามารถพวกไหม
ไปตากูดีใจตายเลยได้หาเมียไม่กัน
หาเมียไม่วะ
มึงตีบกูไอ้แม่มเดี๋ยวตา
ทำตาสู้กูแล้ว
สองคนแล้วนะมึง นี่เดี๋ยวถ้ามึงเป็นผู้ชายมึงโดนเลยแม่เมื่อ
โดนหรือวะ
ไอ้มึงไอ้แม่ม เห็นกูไม่ทำ ใจ ไอ้แม่ม ไอ้แม่ม มวย ไอ้มวยเรียกรถโรงพยาบาลเตีย
เฮ้ย ใครวะ แม่ไหมวะ แม่เอ้ย ใช้ตีนไม่ได้เรากับแม่แบบ แม่ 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 แม่
โอ้ย
เฮ้
โอ้ย
แล้วพือเรามานอนอยู่ตรงนี้
เจ็บหัว
พันพือนี่เห็นมานอนอยู่ตรงนี้
โอ้ย
แม่ ลุกขึ้นไปนั่งบนโซฟานุก่อนไป เอายกขึ้นเลย
อ้อย
แล้วพือเราเห็นมานอนอยู่ตรงนี้
โอ้ยเจ็บหัว
แล้วใส่มานอนอยู่ตรงนั้นเหรอแม่
แม่
ใช่
แม่
ก็แม่แหละ
แม่ แล้ว
หมวย
หมวยเป็นใคร
ก็เป็นลูกแม่แหละ
นี่ฉันเป็นแม่เธอเหรอ
เธออะไรอ่ะหมวยมันเป็นลูกแม่
หมวย
ที่แม่ชอบเรียกอีหมวยอีหมวยมึงมึงงั้น
อีหมวย นี่ฉันมีลูกแล้วเหรอ
แม่เป็นอะไรนี่จำหมวยไม่ได้แล้วเหรอ
จำหมวย
แล้วหมวยลูกแม่แลลูกแม่นี่
ลูกแม่ โอ้ย เจ็บหัว
แล้วพันพือถึงได้มานอนตรงนี้นี่แล้วได้คืนไปเล่นไพ่มา
เล่นไพ่ เล่นแคง อ๋อ ไปเล่นแคง บ้าน โบ
พอเล่นไพ่แล้วจำได้ทันทีเลยนะ
แล้วนี่
ลูกแม่เลย
ลูกแม่ โอ้ย ลูกแม่ ชื่ออะไรนะเธอชื่ออะไรนะ
เธออะไรเหล่าหมวย
ทำไมหนูพูดไม่เพราะเลยอ่ะ
เล็กๆก่อนแม่ก็แหลงไม่ใช่เพราะ แม่แหลงมึงกูกับหมวยนี่
ฉันนี่เหรอ
แล้วฉันอะไรเล่า
แล้วจะให้ ฉันพูดยังไงกับหนู
กู แม่เรียกหมวยเรียกเทียนตัวเองว่ากู
ไม่นะ ฉันไม่เคยพูดแบบนั้น
อะไรวะแม่แม่เป็นอะไรวะ แม่คิดดีๆที่เล็กแต่คืน พอเล่นไพ่เสร็จแล้ว ทำอะไรต่อ
เล่นไพ่ จำได้เล่นแคง ไปเล่นแคงบ้านเพื่อน ชื่อโบ
แล้ว
เล่นแคง เล่นแคง โอ้ย จำได้แต่เล่นแคง
คิดดีๆดิ
เล่นแคง แพ้
แพ้แล้วถึง
แล้ว เดิน กลับมาบ้าน อ๋อนี่บ้านฉันใช่ไหม
ใช่
กลับมาจากเล่นไพ่ มาที่บ้าน
แล้วปือเห็นได้มันนอนตรงนั้น
ฉันมีผัวใช่ไหม
แล้วไม่มีผัวแล้วอีมีหมวยได้พื้อแล้ว
ฉันมีผัว ทิศ
เออ
เออ ทิศ พี่ทิศ
ใช่
ฉันกลับมาจากบ้านไอ้โบ มาที่บ้าน มาเจอพี่ทิศ
แล้ว
อ๋อ ฉันทะเลาะกับพี่ทิศ
ทะเลาะกัน
ใช่
แล้วปือต่อ
แล้ว ทะเลาะกับพี่ทิศ มันจะหาเมียใหม่
แล้ว
แล้วฉัน ถีบมัน
ถีบพ่อทิศ
ใช่ แล้วก็3
แล้ว
ที
ถีบ3 ทีเลยนุ
ใช่ใช่แล้วก็หลังจากนั้น ก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
แล้วไม่รู้สึกตัวได้เพื่อ ใครถีบใครกันแน่นี่ตกลง
ฉันเป็นแม่เธอใช่ไหม
ใช่
แม่ถีบพ่อ
แม่ถีบพ่อ
3 ที
เดี๋ยวแม่เป็นลมตรงนั้นได้ปือไปนอนตรงนั้นได้ปือ
สงสัยจะถีบแรงจนหมดแรง แล้วพ่อไปไหนนี่
พ่ออยู่ในห้อง
พ่ออยู่ในห้อง แต่แม่ยังปวดหัวอยู่อีก แม่ ขอนอนทักตื่นก่อนนะ เผื่อ จะจำอะไรได้มากขึ้น เจ็บปากด้วย เป็นอะไรวะ โดนอะไรวะ
หน้าไม่ได้ เป็นถีบพ่อแล้วมั้ง
โอ้ยเดี๋ยวแม่ขอพักก่อน แม่ปวดหัว
หน้าว่าพ่อถีบซะ
เฮ้ย มึง เฮ้ย
เดี๋ยวตา
ทำตาสู้กูแล้ว
สองคนแล้วนะมึง นี่เดี๋ยวถ้ามึงเป็นผู้ชายมึงโดนเลยไหมเมื่อ
โดนหรือวะ
ไอ้มึงไอ้แม่ม
ไอ้ โอ้ย เจ็บโอ้ย ไอ้ เอาแต่กูมาโยงเนี่ย ไอ้ เอา ใส่วะ เด็กคืน กูลบจากเล่นผาย มาตรงนี้ถึง โอ้รับกับไอ้ทิศ ทีบมัน ชัดช็อกกู จำได้แล้ว เปรตจริง
พ่อ พ่อ พ่อ
อะไรหมวยตกใจหมด
หนูแม่เป็นอะไรหนู
อะไรแม่เป็นอะไร
เห็นนอนอยู่หน้าประตูได้กระเดียวแล้วหมวยเอามาไว้ที่โซฟาแล้ว
แล้ว
เห็นหมวยถามอะไรแกก็จำไม่ได้
มันจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
มัน
จริงเหรอ
แล้วหมวยถามได้เกี่ยวนี่ฉันเธออยู่วะ
แม่งั้นแหล่งฉัน
ใช่แรงกับหมวยกันถึง
แล้วมันอยู่ตรงไหนตรงนี้
อยู่บนโซฟานู่นหมวยเอาขึ้นมาไว้แล้ว
จำอะไรไม่ได้แน่นะ
มันแล้วพ่อไปเลยตา
เดี๋ยวพ่อไปเลยเองมึงไม่ต้องไปมึงไป เข้าในห้องไป จำได้ไม่ได้
แหม นึกออกแล้วกู ยังเจ็บปากอยู่เลยนี่
เอา รู้สึกตัวแล้วเห็นมวยว่ารับอยู่เด็กเดียว จำกูได้ไหมนี่
จำได้
จำได้เห็นมวยว่าจำได้ไม่ได้
มึงชกกูได้คืน
ชกว่าได้กูไม่ได้ชกมึงที
ไม่ต้องมาฮอกชัด ทำไรผู้หญิง
กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจมึงที่กูตั้งสามคนกูบันดาลโทสะแล้วอะไรขึ้น
ตอนนี้กูกับบันดาลโทสะแล้ว
ไม่ใช่บันดาลโทสะแล้วมึงทำตอนเนี้ย มึงไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วนะ
ตามใจทุกไตร่ตรองด้วยเจตนากูต้องเอาลบ
ใจเย็นทำไม
เจนไม่ไหวแล้ว
อุ้ย ใจเย็นนิดทำไม อุ้ย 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 เดี๋ยวแม่ กูเจ็บแล้ว พอแล้ว
ไม่ต้องเร่งไร
มึง ใครวะ มึง มาทำกูใส่
จำกูไม่ได้แล้ว นั่นแหละลุดกัน รู้จักกูน้อยไปแล้ว